อันนี้เป็นพ่อกึ๋นนะครับ นี่หลวงพ่อกึ๋น นี่ นี่ได้เช่าทีเดียวสามองค์ นะครับ องค์หนึ่งหลายหลายหลายหมื่นนะ สวยๆหลักหมื่นไปปลายถึงเป็นแสนเลยนะ ด้านหลังจะมีจานอย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้วจะมีอุดกริ่งตรงนี้จำทรงพิมพ์ไม่แม่นมีทั้งแต่งแล้วก็ไม่แต่ง นะครับ มีรอยจานเห็นไหมด้านหลังจะเป็นอุอุอย่างเงี้ย อุอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยจะมีรอยเห็นไหมรอยอุดก็แตกต่างกันไปเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมรอยอุดเห็นไหมตรงนี้ก็มีเห็นไหมรอยอุดรอยอุดกิ่งนะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า นะครับ เนี่ย อันนี้พ่อกึ๋นนะครับ เป็นพระที่ดีแล้วก็ราคาไม่แพง นะครับ เนี่ยอย่างนี้เดิมๆบ้านๆดีเนี่ยจะมีตอกโค้ดเนี่ยตอกไม่ได้ตอกโค้ดหรอกจะเป็นตอกรูๆอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลักษณะของท่านเลย ตอกไว้ข้างศีรษะท่านบ้างเห็นไหมนี่นะ นี่นะตรงนี้นะ เนี่ยรูต่างๆเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ชอบมีตอกไม่รู้ทำไมท่านชอบตอกตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมแล้วจำทรงพิมพ์แม่นเป็นพระหล่อนะครับ เนี่ย ตอกตรงนี้บ้างบางทีมีตอกข้างนี้อีกนะครับแต่ชอบมีตอกนะครับ เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เดือดมากองค์นี้เดือดจะเป็นผุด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 เลย ก้นรอยตะไบพวกนี้สำคัญ รอยตะไบก้นพวกนี้สำคัญ นะครับ เนี่ยรอยจานนะครับแล้วก็ นี่รอยอูดกิ่งนะครับ นะครับปีนี้ผมก็เชื่อว่าใครเจออะไรไม่ดีก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีใครปีนี้ใครเจออะไรที่ดีก็ขอให้ปีหน้าเป็นเจอปีที่ดีกว่า ทุกวันนี้เนี่ยผมมองว่า ในวงการพระเนี่ยนะผมแบบว่าเรียกว่ามีหลายคนเป็นไอดอลมากๆเลยผมชอบดูหลายๆคนนะคือเรียกว่าใครประสบความสำเร็จเรายิ่งชอบดูเรายิ่งแบบ เออเป็นแรงผลักดันว่าเฮ้ยเราอยากอยากประสบความสำเร็จบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากได้พระองค์นี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ ต้องยินเราเรียกว่าไงเห็นใครสำเร็จเนี่ยเราพอเรายินดีกับเขาปุ๊บเราก็จะมีความสุขแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเป็นแบบเขาบ้าง ไอดอลของผมนี่ก็จะมีไม่กี่คนหรอกจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเนี่ย เออพูดถึงว่าไอดอลในการขับเคลื่อนเนี่ยจะมีแบบว่าเรียกว่า เออ พี่น่าจะเป็นสามคนในแบบว่าเรียกว่าเป็นไอดอลที่ดูบ่อยๆก็เรียกว่า เออพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับแล้วก็จะมีลุงต้นท่าพระจันทร์แล้วก็ลุงพจน์เอ้ยพี่พจน์ท่าพระจันทร์แต่เราไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรอกแต่รู้จักแค่ลุงต้นนะครับแต่พี่บอยกับ เอ่อลุงพี่พจน์ท่าพระจันทร์เนี่ยก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่เคยคุยอะไรกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นไอดอลคือ เราก็เป็นเรียกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่เล่นพระแล้วก็เดินตามต่างๆ หรือว่าพี่ๆหลายๆคนก็เป็นไอดอลของผม คือเราก็ติดตาม ดูต่างๆ ดูหลายๆคนเลย เรียกว่าดูหลายๆคนนะครับ นะครับ มีหลายๆคนเป็นแนวทางทำนู่นทำนี่แต่ละคนก็มีแนวทางของตัวเองนะ นะครับเราก็ทำแล้วก็ดูใครประสบความสำเร็จเราก็ต้องดูนะครับ ว่าเขาประสบความสำเร็จยังไงเขาหายังไงเขาดูพระยังไงเขาได้พระมายังไงเขาทำตัวยังไง นะครับ หลายๆเรื่องการใช้ชีวิตเขาใช้ยังไงบ้าง เราจะไม่รู้ทุกอย่างหรอกแต่ว่าเราสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเห็นยังไง ไม่เคยอิจฉาแล้วก็เราแค่บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราอยากจะเป็นแบบเขาเนี่ยไม่ใช่อิจฉานะไม่ได้ใช้ความอิจฉาใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ย เราเขาทำยังไงถึงเป็นแบบนั้นเนี่ยจะมีต่อโค้ดเหมือนกันตรงนี้เห็นไหมนะครับ หลายๆองค์เลยในตรงตรงนี้ก็มีต่อโค้ดตรงข้างศีรษะท่าน นะครับ ถ้าเราเมื่อไหร่เราเราเรียกว่าไงเราเห็นคนอื่นสำเร็จแล้วเราอิจฉาเนี่ยนะผมว่า มันจะไม่มุ่งไปสู่การที่แรงผลักดันให้ตัวเอง ผมเชื่อว่าถ้าเราไปอิจฉาเนี่ยมันจะกลายเป็นแรงผลักดันให้เราลบมากกว่า มากกว่าจะไปทางบวก นะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่า เรียกว่าไงคนอื่นสำเร็จเนี่ย ผมว่าดี นะครับ นะครับ คนอื่นสำเร็จสำเร็จเยอะๆยิ่งดีใหญ่เลย นะครับ คนที่เราดูอยู่ คนที่เราติดตามอยู่สำเร็จยิ่งดีใหญ่เลย คนที่เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่ารุ่นพี่ต่างๆสำเร็จยิ่งดีใหญ่เลย นะครับ เราก็จะทำเราจะเห็นแบบอย่าง แล้วก็เราก็จะพยายามทำ ที่ เอ้ย ทำไมเขาถึงตรงนี้เขา เขาทำได้ยังไงอะไรยังไงนะครับ เราก็ต้องดูเขาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราคิดว่า เอ้ย โอ้นี่สำเร็จแม่งทำได้ไงวะ โอ้โห นู่นนี่นั่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะ จมกับอยู่ในความอิจฉาแล้วความลบนะครับ เราก็ต้องผลักดัน ผมก็อย่างตัวผมนี่เป็นเด็กอย่างเงี้ยต้องแบบว่า ผลักดันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้พ่อกึ๋น นะครับ องค์นึงก็หลักหมื่นปลายๆนะครับ สวยๆนะ